สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด ส.ศิวรักษ์ กระหน่ำซัดบิ๊กตู่ เป็นรัฐบาลทหารที่เลวร้ายสุด ด่าบิ๊กตู่โง่ บัดซบกว่านายกทหารคนอื่น ที่ห้องประชุมไทยไม่ทน สถานีพีซทีวีกรุงเทพ คณะสามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทย ได้เปิดเวทีปราศรัยออนไลน์ ไทยไม่ทน ขับไล่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เมื่อเวลาประมาณ 16:30 น.ของวันที่ 8 พฤษภาคม ปี 2564 โดยคุณสุลักษณ์ ศิวรักษ์ หรือส.ศิวรักษ์ได้ขึ้นเวทีร่วมขับไล่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ โดยมีนายจตุพรพรหมพันธ์ ประธานแนวร่วมประชาธิปไตย ต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.ร่วมสนทนาเป็นผู้กล่าวถามนำ โดยคุณสุลักษณ์ได้กล่าวตอบคำถามนายจตุพรที่ให้เปรียบเทียบรัฐบาลพลเอกประยุทธ์กับรัฐบาลที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นทหารคนอื่น สรุปได้ว่าตนเกิดปีเดียวกับประชาธิปไตย พ.ศ. 2475 โดยพระยาพหลพลหยุหเสนา เป็นนายกที่ซื่อสัตย์สุจริต หลวงพิบูลสงครามหรือจอมพลป.พิบูลสงครามทำเลวดีหลายอย่าง แต่มุ่งหวังประโยชน์ประเทศชาติอย่างแท้จริง และออกจากตำแหน่งด้วยวิถีทางประชาธิปไตย แพ้เสียงโหวตในสภา จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์แม้เลวร้ายมาก แต่หาคนดีมาปกครอง อย่างนายป่วยอึ้งภากรมาเป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย พลเอกสุจินดาคราประยูรสั่งจับตน ทำให้ตนต้องหนีไปต่างประเทศ2 ปี ก็ยังฉลาด เลือกนายอานันท์ปันยารชุนมาเป็นนายกรัฐมนตรี คุณสุลักษณ์ระบุถึงนายกที่เป็นทหารบางคน แม้เลวร้าย แต่มีความสามารถ ไม่เหมือนพลเอกประยุทธ์ ไม่มีความสามารถ โง่บัดซบ ทำเพื่อพวกพ้อง ซื้อเรือดำน้ำจีน อยู่ใต้อำนาจจีนเลวร้ายกว่าอเมริกา ล่าสุด ไปเซ็นสัญญาเรื่องพืช ข้าวทุกชนิดต้องลงทะเบียนกับบริษัท ยักษ์ใหญ่ จะแย่กันไปหมด ไม่เคยเห็นนายกคนไหนเลวร้าย โง่ อยู่ใต้อำนาจจีน นายจตุพรถามว่ารัฐบาลประยุทธ์จะอยู่ได้นานเท่าไหร่ คุณสุลักษณ์กล่าวว่าคนรุ่นใหม่เวลานี้สามารถท้าทายพลเอกประยุทธ์ได้น่าชื่นชม บางคนยอมอดข้าวประท้วง แต่พลเอกประยุทธ์ไม่เห็นคุณค่า วงการรัฐบาลศาลเอียงกันหมด ขอประกันตัวไม่ให้ แม้กระทั่งศาลรัฐธรรมนูญ รัฐมนตรีค้ายาถูกจับที่ออสเตรเลีย บอกไม่เสียหาย เนติบริกร บิดกฎหมายเอาใจนาย ไม่เอาใจราษฎรส่วนใหญ่ การท้าทายจะมีมากขึ้น ขอแนะนำคนรุ่นใหม่ ต้องใช้สันติประชาธรรม ใช้ความจริงไม่รุนแรง รัฐบาลประยุทธ์ต้องปราศนาการไปในไม่ช้า อยู่ต่อไม่ได้ คุณสุลักษณ์ยังปลุกให้ต้องสู้นอกสภา รวมตัวกันด้วยสันติวิธี เราต้องเอาชนะในเร็ววัน อย่าให้ช้า พร้อมยกตัวอย่างการขับไล่รัฐบาลคุณทักษิณชินวัตร เมื่อตอนที่มีการออกมาไล่คุณทักษิณชินวัตร ตอนนั้นพลังนอกสภาจะทำได้สำเร็จแล้ว หากทหารไม่ยึดอำนาจ แต่เมื่อทหารยึดอำนาจก็ทำให้คุณทักษิณมีความชอบธรรม ทางที่คุณทักษิณเป็นคนที่ฉลาดมาก แต่เป็นคนที่เห็นแก่ตัวอย่างเดียว แต่เอาลูกเอาน้องมาปกครองบ้านเมือง ถลุงบ้านถลุงเมือง ซึ่งก็ดีที่เขาไปแล้วแต่เสียดายที่ไปด้วยการปฏิวัติของทหารหากไปด้วยประชาชนไล่ บ้านเมืองจะสวยหรูกว่านี้ หวังว่าครั้งนี้เราจะไล่พลเอกประยุทธ์ได้ โดยพลังนอกสภาโดยไม่จำเป็นต้องให้ทหารมายึดอำนาจ คุณสุลักษณ์กล่าว ช่วงท้ายคุณส.ศิวรักษ์ได้กล่าวตอบคำถามนายจตุพรถึงการให้กำลังใจคนรุ่นใหม่ว่า คนที่ออกมาต่อต้านพลเอกประยุทธ์ต้องใช้ขันติอดทนอย่าเกลียด เพราะถ้าใช้ความเกลียดทำให้เราคิดไม่ชัด ใช้ความรักสร้างสันติภาวะ ใช้หัวใจสำคัญที่สุด ใช้ลมหายใจ ฝึกอานาปานสติเปลี่ยนความเกลียดให้เป็นความรัก แก้สังคมอยุติธรรมให้สำเร็จให้ได้ เช่น องค์ทาไลลามะยังไม่ชนะ จีนบุกยึดทิเบต แต่ท่านก็สั่งให้รักจีน เราก็รัก พลเอกประยุทธ์เหมือนรักหมาที่บ้าน เอาความรักมาประมวลเป็นพลังสันติประชาธรรม อีกไม่นานพลเอกประยุทธ์จะหายไปจากโลกนี้ ชัยชนะเป็นของราษฎรชาวสยาม ต้องรวมตัวเอาชนะรัฐบาลทรราชให้ได้ เอาเรื่องให้ถึงที่สุด โดนทั้งยวง เอาผิดจริยธรรมร้ายแรงประยุทธ์กับธรรมนัส งานนี้ลุยต่อ ยื่นปปช.ฟันบิ๊กตู่ธรรมนัส ขัดจริยธรรมร้ายแรง พ่วงอาญา ตั้งผู้ต้องหาคดีร้ายแรงนั่งรัฐมนตรี กมธ.ปปช.ขยี้แผลสอบเพิ่ม ฐานไม่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ ปกปิดข้อมูลติดคุกออสเตรเลีย จากกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์ชี้ขาดร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไม่ต้องพ้นจากสสและรัฐมนตรีกรณีเคยถูกจำคุกในคดียาเสพติดที่ประเทศออสเตรเลียแต่ฝ่ายค้านเดินหน้ายื่นปปช.เอาผิดจริยธรรมร้ายแรงขณะที่มือกฎหมายรัฐบาลระบุคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญถือว่าสิ้นสุดแล้วและร้อยเอกธรรมนัสพ้นโทษมาเกิน5ปีตอกย้ำไม่ถือว่าขาดคุณสมบัติตามกฎหมายพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวส สสบัญชีรายชื่อพรรคเสรีรวมไทยกล่าวว่าในฐานะประธานกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบสภาผู้แทนราษฎรจะนำคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ชี้ว่าร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไม่เข้าข่ายลักษณะต้องห้ามดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญมาตรา 98 วงเล็บ 10 มาประกอบเป็นคำร้องเพื่อยื่นต่อปปช.เอาผิดกรณีการกระทำขัดต่อจริยธรรมร้ายแรงเพราะในคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญระบุข้อเท็จจริงว่าร้อยเอกธรรมนัสเคยต้องคำพิพากษาศาลออสเตรเลียคดียาเสพติดโดยในการตรวจสอบของกมธ.ที่ผ่านมาร้อยเอกธรรมนัสไม่เคยปฏิเสธกรณีต้องคำพิพากษาแต่ต่อสู้ว่าเป็นเรื่องศาลต่างประเทศได้ล้างมลทินแล้ว หลังจากได้รับคำวินิจฉัยฉบับเต็มของศาลรัฐธรรมนูญแล้วจะยื่นต่อปปช.ทันทีและจะยื่นเอาผิดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมฐานผิดจริยธรรมเช่นกันและผิดประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 ที่แต่งตั้งบุคคลต้องโทษคดียาเสพติดเป็นรัฐมนตรีเมื่อถามว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญจะสร้างมาตรฐานกระทบการเมืองไทยหรือไม่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ตอบว่าหากยึดเป็นมาตรฐานก็จะทำให้ผู้ค้ายาเสพติดได้โอกาสเข้าสู่การเมืองต่อไปประเทศไทยอาจตกอยู่ในการควบคุมของพ่อค้ายาเสพติดได้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์กล่าวนอกจากนี้นายวิรัต วรสศิรินทร์ สสบัญชีรายชื่อพรรคเสรีรวมไทยได้กล่าวว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญกรณีคุณสมบัติร้อยเอกธรรมนัสทำให้กังวลว่าอนาคตถ้ายังใช้ระบบนี้พ่อค้ายาเสพติดอาจเข้าสู่วงการเมืองทำให้เกิดการทุจริตซื้อเสียงเลือกตั้งการเมืองไทยแย่ลงคนดำรงตำแหน่ง ทางการเมืองต้องมีจริยธรรมความรับผิดชอบสูงกว่าคนทั่วไป รัฐธรรมนูญตั้งโจทย์เป็นฉบับปราบโกง คัดคนไม่ดีออกจากการเมือง ไม่แน่ใจคนไม่ดีของพลเอกประยุทธ์หมายถึงคนไม่ดีพรรคคู่ต่อสู้หรือไม่ ย้ายมาอยู่พรรคตัวเองกลายเป็นคนดี อย่าทำให้รัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงเป็นสิ่งที่โกหก ด้านนายธีรัชชัย พันธุมาศ สส.บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ในฐานะโฆษกกมธ.การป้องกันและปราบปรามการทุจริตแถลงว่ากมธ.ได้หยิบยกคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ระบุร้อยเอกธรรมนัสไม่ต้องสิ้นสถานภาพเป็นรัฐมนตรีจากการเคยต้องคำพิพากษาศาลออสเตรเลียให้จำคุกคดียาเสพติดมาหารือกมธ.ตั้งข้อสังเกตรัฐธรรมนูญมาตรา 160 วงเล็บ 4 ที่ระบุคุณสมบัติรัฐมนตรีต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์แต่ศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้นำมาวินิจฉัยกมธ.จึงมีมติให้ตรวจสอบร้อยเอกธรรมนัสเพิ่มเติมกรณีคุณสมบัติรัฐมนตรีที่ต้องเป็นผู้มีความซื่อสัตย์สุจริตตามรัฐธรรมนูญมาตรา 160 วงเล็บ 4 จะไปตรวจสอบ 4 ประเด็นคือ 1. กรณีการรับรองสถานะตัวเองก่อนดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีมีการปกปิดไม่บอกข้อมูลการต้องคำพิพากษาถูกศาลออสเตรเลียสั่งจำคุกให้สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีรับทราบหรือไม่ 2. การลงสมัครสสมีการปกปิดข้อมูลเรื่องการต้องคำพิพากษาหรือไม่ 3. การขอเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ต้องมีการรับรองตัวเองเคยต้องคำพิพากษาหรือไม่ 4. กรณีที่ร้อยเอกธรรมนัสเคยทำหนังสือแจ้งข้อมูลต่อกมธ.ปปช.เมื่อวันที่ 12 ธันวาคม ปี 62 มีข้อมูลใดคลาดเคลื่อนจากคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่กมธ.จะไปตรวจสอบเพื่อดูว่ามีการกระทำผิดตามรัฐธรรมนูญมาตรา 160 วงเล็บ 4 หรือไม่ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ไทยรัฐและไทยโพสต์ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี